เอาเขาเจ้ามาคนยังบักหลายเนาะมื้อเช้าเนาะแฮ่งบ่คิดว่าสิคนสิยังหลายปานนี้
ฉากพระ ตลกช่วงสาม อัน คนก็เว้าอั่น
แต่ว่าข้อยว่าตลกจากอั่นเจ้าเล่นพระนั่นกับกับคุณหมอนั่นได้คักอยู่แต่ว่าหม้องอื่นมันมันอยากล้น
น้องใด
<laughs> เว้าบ่ได้
<laughs>
<laughs> หม้องผู้อื่น
อัน
หม้องพระกับหม้องหมอนั่นได้
ได้ยินแต่ว่าโอ๊ยก็ให้ถามก่อนแหน่ว่า <laughs>
หัวจริงเมื่อคืนเลาเว้าเลามาเว้าว่าเขาก็
เพราะมันดื่มไง
แม่น
เลยลวง
เบิ่งออกอยู่ตาหนึ่งคือเลาก็แล่นเลาก็ยามอ้าวถามจักว่าบ่
เออ
บ่บ่ต้องถามนะคะเสียเวลาเพิ่นก็ยังว่าไปอีกบัดนี้ก็เลยได้พี่แพรอั่นน้องยางฟ้าวย่างสวนออกมาจั่งได้เว้ากัน <laughs> จักแม่นหยัง
คันมันดื่มมันสิเว้าหลายโลดตั่ว
เว้าหลายบ่ฟังหมู่พร้อมแหม
อืม
บ่มีจังหวะให้หมู่เว้านำเลย
เมื่อคืนนี่คนฟังลำหลายศรีสะเกษความอารยาคือผู้เฒ่าอะ
เนาะผู้เฒ่าฟังแล้ว
ผู้เฒ่าลุกมายามมื้อเช้าแล้วอะ
เขาเจ้าว่า
จกเงินใบซาวพับไว้
มื้อแลงไปสิแลงสิไปอีกแลงสิไปอีกว่าซั้นเขาเจ้ามาท่าเบิ่ง
โอ้มื้อแลงมื้อนี้มันบ่แจ้ง
เนาะ
บอกเพิ่นไปวันที่สิบแปดบ้านไผ่ราศีสไล
แจ้งอยู่ดอกเนาะ
แบบฉากกันแล้วคนไปหุ่มเบิ่งทั้งสองฝั่งเวทีซุมหมอลำนำกันซุมมันซุมฉากกันพี่แพ้แล้วแล้วก็บ่ลงไป <laughs> ยืนท่าเบิ่ง
เขาเจ้าอยากว่าตลกพระเนาะเขามาเขาแต่แต่อั่น
ยืนท่าเบิ่งพระ
มีพี่น้ำเอาไหนเนาะพระเต้นนั่นบัวลอยซะเนาะซั้นดอก
พอไปเต้นใส่อั่นแม่อยากจะคิดสงสารพุ่นแม่สวัสดีค่ะหนูขี้แล้วเหรอ <laughs> ห้องน้ำอยู่นี่ใกล้ๆนี่
ขอบคุณข้าวเม่าจากแม่น้องลีน่า
ขอบคุณค่ะ ข้าวเมาอ่อนข้าวเมาอ่อนปีกายนี่ค่ะพี่น้อง
อ่ะปีนี้เดี๋ยวบัดนี้
ปีนี้บ้านอ่อน
จังจังอันพี่บ้านะบ่
<laughs> เฮ็ดมื้อเช้านี่ว่าซั่น
ปีนี้อุตส่าห์ไม่โป๊นะพะนะไม่โป๊แขนยาวเลย
ไม่โป๊ค่ะ
น้ำมะพร้าวแต่จีวรแม่จะเอาไปให้พุ่นน่ะแม่ไก่ว่าเอาอยู่บ่
เอามารถแม่ฮะไม่ได้ใส่
หาแล้วไข่อีก
ไอเบียร์แล้วขายอีกแล้วยังบ่ค่อยสำบายอยู่ <laughs> บ้าบ้าบ้าครับเนาะอันคนว่าตลก
ตลกพี่น้ำมันคือมาก
คนว่าตลกพาได้หัวก็ตลกพวกอันตลกกันคอนเสิร์ตอีกพะนาว่าบาปเฮาคัก
อ๋อมันก็ดีตอนมันมีหม้องเอาอะของแท้เนาะ
เอามันเป็นในบทบาทในเรื่องในเล่าเรื่องล่ำเนาะ
เราก็เอาในนั้นมาเป็นปานนั้นเป็นเอาอีแจนขึ้นไปเล่น
พัดมาขึ้นข่อยเมียอีหลีเดี๋ยวข่อยเพี้ยข่อย
แม่นแล้วก็ขึ้นเบิดทุกจ่าเพราะมันคือเจ้าคนได้ค่าตัวสามรอบ
ขึ้น
สาม
ขึ้นเบิดบัดที่นี่อั่น
คูณสามมื้อคืน
ชากันฉากนั้นพี่แต้วอันบ่ได้เตยออกกันบ่
อืม
ฉันบ่ให้ได้ทาปากซ้ำฉันฮอกก็เอาหัวล้านฉันออกเล่นอีตับตาฉันว่าตับไปแม่ตับสนุกอีตับเรียนออกก่อน
เขาว่าเจ้าขึ้นกระเซาะกระเซิงส่งผมว่ามันไกล
กระเสือกกระเสือกมาตัวผมกับบ่ได้หวีถือทั้งถือหวีทั้งแลนทั้งมาใส่น้ำกลนพี่แต้วบ่ได้เตยอะฉากนั้นนะจนว่าเศร้า
ส่งผมว่าแม่นไก่ตีมาเนาะ
ว่าตอนที่อันให้อัน
เห็นว่าเขาเจ้าขอมาแล้วบวชคู่กับไอเบสเลยว่าซั่น
ตอนว่าแบบมีตายกับบางสนะตอนนั้นตอนให้เวนเมซี่อิ่มทายคลิปเดียวนะจะมาติดถอดแว่นตาออกแล้ววันนี้มันเป็นบอกตาคนตาที่จะว่าได้ตอดแม่
นั่นแหละเนี่ยไปตะเอาน่ะนะ
ลืม
น่าจิตอดน่าเจ้า
ลืมกันเลย
หลวงพ่อหยังบอกตาฉ่ำแห้ง
ก็เลยได้แต่ก็ใหญ่เป็นเมโยกโยกใจให้ดู
วันนี้ห้องขี้อยู่ไกลไหมไกลบอเอา
ไก่อยู่ค่ะย่างไก่อยู่กัดนาสิเขาน้ำข้นเบิ่งพ่อมึง
เขาจะมาเสิร์ฟพร้อม
อาป้าเพิ่นมาส่งผิดได้ติ
มาเสิร์ฟฮอดหลังฮ้านบ่ตอนนี้ พี่ดาไปแต่ไปแถมไปเสิร์ฟอยู่เต็นท์อยู่บ่
โอ้ยมาเป็นตาสร้างไปส่งอยู่เต้นแต่เนาะผู้เสิร์ฟนี่เนาะ
แน่ ค่อยเสิร์ฟพร้อมค่อย
ข้าวเป้าจักจานนะจ้า
คือสั่งหน่อยเท่
กระซังสำนีตัว ตีบหน่อยเนาะ
ตีบหน่อยโอ้ตีบหน่อยก็เลยสั่งได้ข้าวเปล่า
สิไปหาสดกินน้ำมูตัว
อุ้ย
เพิ่นไปส่งเต้นไหนหันสูขึ้นไม่หอดปากกว่าย่างน้ำเมืองก่อนนะ
เขา สั่งข้าวเปล่าแต่ว่าตานได้กินคั่วติบัดนี้
บ่เดี๋ยวตักน้ำเขาเดี๋ยวเขามาส่งเดี๋ยวตั้งแต่เขาเป่ามา
เนี่ย ท็อปนารากร
นั่นทบนาล่าเขาเป็นส่ง เขาก็สิว่ามาเธอมากินข้าวเขาก็สิว่าอังสิ
เขาเอิ่นพิธีซื่อบ่อ้าง
เอาว่าอุ้ยไม่เป็นไรเขาเกรงใจมันก็มามากก็สิว่าอังสิอืมมามาย้ำอีกเทีนึง
มาเลยมาเลย ถือจาน หัน
โอ้ย
ยามไปหยิบจานเขาเลยบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาไปสั่งข้าวก่อน
<laughs> แต่แถมมันสั่งมาแล้วสั่งมาเลยตักอยู่ครัวภูเขาก็ได้
บอสั่งมาว่างอยู่ล่างน้ำนะล่างน้ำแข็งน่ะตินเขาอะล่ะค่อยถือเข้าไป
เตรียมพร้อมไว้แล้วติ
เตรียมพร้อมไปแล้ว
โอ้ยหากิน
เขาเจ้าว่าสั่งอย่างมากินในตีพ่อยขอได้เอ็มเปียได้เพียง อืม